พี่สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับอ้าวหายแล้วเหรอ หายไม่สบายแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับ
อันนี้ร้านโปรดผมไม่ไกลมากจากสภาแล้วก็มาได้เลย เมนูโปรดชอบเมนูอะไรพี่ทิม เป็นปลาทูปลาทูต้มเค็มมีไหมไม่มีใช่ป่ะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมเออ อ่าใช่ใช่
ไม่จริงๆพี่พาชอบต้มส้ม
เออ อ่า อ่าต้มส้มปลาทูใช่ไหมเออก็มีอยู่ก็มีอยู่ ของอร่อยเยอะอยู่นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ จำได้ว่ามา มาครั้งหนึ่งเลยไม่ได้กลับมานาน อืม อืม
จะไปก็ออกไม่ได้พี่
ตอนแรกจะไปอีกร้านหนึ่งร้านบ้านใน ก็ได้ได้มิชลิน แล้ว ไม่ไกลไม่ไกลบ้านในใกล้นิดเดียวเองแต่ว่าเขาปิดซ่อมอยู่ อยู่แถวนี้แหละบ้านใน Residence ลองลอง Google ดู โอเคเราเรา นี่ครับผู้นำฝ่ายค้านครับ
อ๋อครับ
แล้วคุณเป็นไง หัวใจเต้นแรงเหรอ แล้ว แล้วไงมีใครมาแล้วบ้างนี่ข้างใน แล้วทำไมแขก แล้วทำไมเจ้าภาพไม่ดูแลแขกเลย
ไม่มีพี่แมวมาแล้ว
ครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับนี่ที่เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้วันนี้สวมชุด ผ้าลายสวยเลยนะฮะเอคุณฝน
เสื้อยีนนะคะ
อ่าเป็นลายแบบเข้าใจว่าน่าจะเป็นลายท้องลายท้องถิ่นด้วยนะ
เสื้อยีนกางเกงยีน ใช่
เออไม่แน่ใจคุณหญิงก็ มีหลากหลายชุดนะฮะวันนี้คุณพิธาสวมสูทเข้าใจว่ามาจากสภาวันนี้อภิปรายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนใช่ค่ะส่วนส่วนใหญ่สสของก้าวไกลแล้วก็แกนนำของก้าวไกลเนี่ยน่าจะมาจากสภาเพราะวันนี้มี
อืม อ่า
มีวาระที่สำ
อินเสิร์ตรวมกันอยู่อ่ะเราไม่ต้องเข้าไปก็ได้นะฮะถ้าไม่ได้มีสิทธิ์
ตอนนี้ก็ ด้วยความที่ห้องอาหารห้องนี้มันก็คับแคบแล้วก็
อยากอยากให้คุณผู้ชมดูจำนวนสื่อมวลชน
และสื่อมวลชนก็ จำนวนมากจริงๆนี่นี่ทุกคนเห็นไหม
อ่า เราอยู่ข้างหลังพี่ทิมในเวลานี้ถ้าคุณผู้ชมจินตนาการไม่ออก นะฮะ อ่าห้องเนี่ยต้องบอกว่าพอดีโต๊ะนะคุณฝนถ้านั่งสองฝั่งนี่เต็มแล้วนะเอาจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือโต๊ะไม่ได้โต๊ะนี่ก็เป็นโต๊ะทั่วไปโต๊ะสแตนเลสเราเห็นได้ตามร้านอาหาร
โต๊ะโต๊ะปกติของร้านเลยค่ะ
อ่า มื้อนี้กินง่ายๆนะฮะเขาบอกว่าอย่างนั้นใกล้ๆสภาอืมจริงๆร้านใกล้สภามีร้านอร่อยหลายร้านนะร้านนี้ก็เป็นหนึ่งใน list ที่พวกเราบางทีทำข่าวเสร็จก็ก็มานะฮะคุณผู้ชม ก็จะมีร้านข้าวต้มนะอีกโซนบางโพก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนี่พูดถึงร้านอาหารเราก็ถนัดกันเลยทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเก็บภาพน้องคุณซัน
คือตอนนี้ต้องบอกว่าทุกคนยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเป็นเนื้อเป็นหนังมากเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันอ่าคืออาจจะมีประเด็นมาก่อนหน้านี้
อ่าอาหารกำลังอาหารมาแล้วค่ะคุณซัน
อ่า
เมนูแรกเป็นเมนู
แก้มประตูทอดแล้วป่ะฮะ อ่าไม่แน่ใจขออภัยเรื่องเมนูนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าสั่งกันหลายเมนู
วันนี้น่าจะจัดเต็มนะเรื่อง
จัดเต็ม เอ คุณฝนจริงๆร้านนี้คนก็เยอะอยู่แล้วนะอ่าถ้าพูดถึงทั่วไปเนี่ยโต๊ะคนทั่วไปที่เราเห็นนะตั้งแต่ช่วงเย็นนี่คนก็เข้าออกไม่หยุดแถวนี้แล้วก็แล้วก็คนก็เยอะตลอดนะคุณฝนตั้งแต่สมัยก่อนสมัยไหนก็
ชื่อร้านว่า ค่ะ
แล้วก็ร้านเนี่ยจริงๆเมนูหลายๆร้านหลายๆหลายๆแบบเนี่ย ก็ค่อนข้างอร่อยหลายคนก็บอกว่าตับหมูทอดกระเทียมก็ที่นี่ก็เด็ดมากคือตับแบบชิ้นแบบ ให้แบบใหญ่เลย
คุณผู้ชมตอนนี้เขาก็เชิญสื่อออกจากห้องแล้วปิดห้องแล้วเดี๋ยวเขาจะต้อง
ปิดห้องแล้วปิดห้องแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปข้างนอกดีกว่าอ่า
ทานอาหาร แล้วพูดคุยกันนะคะ ที่ที่ลาออกจากตำแหน่งเลยเพราะว่า
คุณ คุณถากรคุณถากร
อ๋อคุณถากรใช่คุณถากรก็ลาออก
เอ้ยวันนี้